พุทธเจ้าท่านบอกว่า ท่านเคยถามพระอานนท์นะ ถามว่าอานนท์ เธอระลึกถึงความตายวันละกี่ครั้งพระอานนท์ตอบว่า ข้าพเจ้าระลึกถึงความตายวันละเจ็ดครั้ง พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอานนท์เธอยังประมาทอยู่นะ ตถาคตหรือท่านบอกว่าตัวท่านเนี่ยนึกถึงความตายทุกขณะลมหายใจเข้าออก เพราะว่าการที่เรานึกถึงความตายมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ประมาท และพระพุทธเจ้าท่านยังบอกอีกว่า ความไม่ประมาทเนี่ย เป็น นิมิตหมายอันดีที่จะก่อให้เกิดกุศลกรรมต่างๆท่านเปรียบให้ฟังว่าความไม่ประมาทเนี่ย เปรียบเสมือนรอยเท้าช้าง ท่านบอกว่ารอยเท้าของสัตว์ทุกตัว ย่อมรวมลงในรอยเท้าช้าง เช่นฉันใดความไม่ประมาทก็เป็น ศูนย์รวมของกุศลกรรมทั้งหลายที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้นถ้าเราระลึกถึงความตายอยู่ตลอดจะทำให้เราเกิดความไม่ประมาทเมื่อไม่ประมาทเราก็จะ ขวนขวายในการทำความดี ทั้งการให้ทานการรักษาศีลแล้วก็การภาวนา ฉะนั้นการระลึกถึงความตายเป็นเรื่องที่ดีมาก แต่พวกเรา สังคมไทยปัจจุบันมักจะ สอนกันว่าห้ามพูดเรื่องความตายเป็นอัปมงคลเป็นเรื่องไม่ควรพูด ซึ่งมันเป็นผลเสียมากๆพอเราเกิดความตายขึ้นมากับคนรอบข้างหรือกับตนเองทำให้เรารับมือมันไม่ได้เพราะว่าเราไม่เคยคุยกันไม่เคยตระหนักรู้ว่าความตายมันมีมันรอเราอยู่ข้างหน้า พอเราพูดปุ๊บ บางคนก็เคยเป็นเนาะก็ถูก ตาถูกยายถูกพ่อแม่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความตาย แต่พุทธเจ้าบอกว่าควรระลึกถึงความตายอยู่สม่ำเสมอ แล้วการระลึกถึงความตายไม่ใช่ไประลึกจนกระทั่งเศร้าโศกเสียใจหมดอะไรอาวรณ์โอเคฉันจะตายโอ้ฉันจะตายนั่นนี่โอ้ย เสียใจไม่ใช่อย่างนั้น แต่ให้ระลึกถึงความตายในลักษณะเหมือนเป็นนาฬิกาปลุก ให้มันคอยแจ้งเตือนชีวิตเราตลอด เวลาเราทำกิจกรรมต่างๆโอเคอย่างทะเลาะกันขึ้นมาเนี่ยระลึกเลยเออเดี๋ยวมันก็ตายจากกันแล้วจะมาทะเลาะกันให้เสียเวลาทำไม หรือจะทำอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเฮ้ยทำอย่างนี้มันไม่ดีนะเดี๋ยวเราก็ตายแล้ว ควรที่จะหาความดีหรือทำสิ่งดีๆต่อคนรอบข้าง ต่อสังคมต่อประเทศชาติแล้วก็ต่อตนเอง สิ่งเหล่านี้จะเหมือนเป็นเครื่องแจ้งเตือน ให้ระลึกความตายในลักษณะเช่นนี้จึงจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเรา